สวยไหมคะ สวยเนาะ โอเค ใครรับในหุ่นต้องรีบเลยนะ เพราะว่าเหลือผืนเดียว เอาตัว ใหม่มาเลย โอเค ผืนแรกก็ เป็นสีชมพู ชมพูเขาออก หวานหวานนะคะ เป็นงานปักขึ้นมานูนขึ้นมานะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอเค ตัวนี้เป็น น้ำเงินขามเป็นฟ้า นะคะ ลายน้ำไหลขิดนะคะ ตัวนี้เป็นเปลือกมังคุดค่ะ เปลือกมังคุดนะลายเดียวกันนะคะแต่ดีไซน์เขาก็ต่างกันทุกอย่างจะต่างกันสีต่างกัน ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับในหุ่นนะหุ่นพี่นะคะ นะคะ ตัวนี้เป็น มังคุดผสมน้ำตาลนะคะยกดอกนะคะปักด้วยดอกดอกนี้เขาจะนูนขึ้นเอาไปให้ ดอกเขาจะนูนขึ้นเห็นไหมคะ งานขีดเขาเห็นไหมคะ ละเอียดยิบเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้สี ข้างหรือสีหมากสุกนะคะ นะคะ สีอม น้ำตาลแดงนะคะ ลายน้ำไหลขิด ตัวนี้สีเขียว สีเขียวนะคะ เขียวลายฟ้า น้ำไหลขิด ตัวนี้เทาอมฟ้าค่ะ เทาอมฟ้านะคะ น้ำไหลขิด ทุกตัวรับประกันนะคะ ไม่สวยไม่ดีไม่ใช่ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์อัดผ้ากาวไม่เนียบยินดีคืนเงินนะคะแถมเงินให้อีก สองร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ก็คือตัวหมากสุกนะคะ น้ำไหลหมากสุก ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ชมพูนุชยกดอก นะคะ สวยมาก ชมพูนุชยกดอก ใครใส่ก็สวย ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันที่คุณสุยาใส่ นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่า ม่วงม่วง ม่วงคล้ายๆม่วงมังคุดแต่ยกดอก นะคะ ตัวนี้แดงค่ะ แดงแดงเลือดนกแต่เขาซอฟด้วยเทา ซอฟด้วยชมพูเป็นน้ำไหลขิดนะคะ ตัวนี้แดงแดงหมากสุก แดงหมากสุกยกดอกนะคะ นะคะสวยมากเลย ตัวนี้เขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวออก ไม่แก่เกินไปยกดอกนะคะ ทุกอย่างสวยหมด ถ้าใครโอนก่อนได้ก่อนนะคะ มีสีละผืนสองผืน อันนี้ชมพู ชมพูอมม่วงค่ะยกดอก ยกดอกนี่นานๆจะมาทีอ่ะมันขิดยากมัน มันยกดอกยาก ตัวนี้คือเทาเห็นไหมคะ เทานี่หายากมากยกดอก นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท สวยมากเทา ใส่เข้าไปผู้ดีทันทีเลย ตัวนี้เทาเทาน้ำไหลค่ะ แต่เขาปักด้วยชมพู อันนี้น้ำไหลอันนี้คือขิด ขิดเขาสวยมากเห็นไหมคะ น้ำไหลเขาจะนูนขึ้นมาได้ก็จะนูนขึ้นมาเขาเขาเขาทอแบบ ไฟกันเขาเรียกงานขิด อันนี้ เขียวอมน้ำทะเลค่ะ นะคะ เขียวอมน้ำทะเล โอเค ตัวนี้คือแดง อันนี้แดงช้ำนะคะ แดงออกเลือดหมูแต่เขาตีด้วยชมพู แล้วก็มีส้ม นะคะคนละลายแล้วนะคะ ลายขอยังเอาลายนั้นหมดก่อนโอเค ตัวนี้คือน้ำเงินนะคะน้ำเงินจะออกขาม คือน้ำเงินเข้มนะคะ เหมือนลายเมื่อกี้เขาเรียก ลายขอนะคะ ลายขอเล็กแล้วก็มีตา อย่างเงี้ย สีเดียวกัน อันนี้ โชว์ไปแล้วครั้งหนึ่ง น้ำตาลไหม นะคะมีสองผืน โอเค อันนี้อันนี้โอเค อันนี้คามเลยค่ะ สีคามเลย คามไม่เข้มข้นเลยนะคะ สวยดี น้ำไหลขีดสีคาม แล้วก็คุณสุยังเหลือตัวงานขอ ชมพูนุชอยู่ผืนหนึ่ง แล้วก็สีครีมอยู่ผืนหนึ่งของเมื่อวานอย่าง นะคะใครจะรับหนัง โอเค เห็นแล้วเมื่อวานเนาะ แล้วก็ชมพูแล้วก็สีสีมัสตาร์ด อมชมพูนิดๆนะคะ ตีนปักนูนด้วยเหลืองลายขอนะคะ โอเค หมดค่ะ ใครอยากได้ผืนไหน โอนรีบโอน รีบทักนะคะ เอามาหาคุณแม่เลย รีบโอนรีบทักแล้วคุณสุจะเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้ ก็คือ จะเอาไว้ รอดูอันใหม่ก็ได้แต่ต้องจ่ายตังไว้ล็อกเขาเรียกว่าล็อกล็อกไว้ถ้าเราชอบแล้วเราล็อกไว้เลยเพราะว่ามันอาจจะไม่มาอีกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะ คุณสุ จะ เริ่มลงแล้วก็ขาย ช่วง แล้วก็บ่ายลูกเขาก็จะตอบแล้วก็จะแพ็คแพ็คเลยนะคะถ้าคนไหนบอกว่าส่งเลยหรือฝากไว้นะคะสุก็จะทำเป็นกองกองของใครของมัน นะคะ แล้วก็ ส่วนผ้าถุงตัด พอดีช่างเขาขอเป็นวันพุธนะคะของใครที่ยังตัดอยู่ก็ รอวันพุธนะใจเย็นๆใจร่มๆนะ <laughs> ไหนก็ คบคุณสู่แล้วก็ต้องใจเย็นๆนะ แต่มาแน่นอนนะคะมาแน่นอนนะคะสำหรับของพี่ชลานะคะเสียเสร็จแน่นอน <laughs> เพราะถุงมาวันพุธพอดี ใส่ลังเลยค่ะ <laughs> เยอะมาก <laughs> เยอะมากนะคะแต่แต่ถ้าจะเอฟวันนี้เอฟให้ทันนะ <laughs> รีบให้ทันจะได้ใส่ไว้แล้ววันพุธ พอถุงมาก็ แพ็คให้หมดเลยพอเสื้อก็ถักแล้ว ผ้าถุงที่ไม่ตัดก็ครบแล้วผ้าถุงตัดมาวันพุธ นะคะได้ลังหนึ่ง <laughs> ของพี่ลังหนึ่งนะคะสวยมากนะคะผ้าถุงยิ่งตัวนี้นะคะ สวยมาก นะคะเมื่อวานไม่รู้ใครเห็น ซื้อเฉยเลย <laughs> ซื้อไปก่อนเฉยหนึ่ง <laughs> สุงงสุได้มาสองใช่ไหมซื้อไปเฉยเลย โอเค